家庭 ครอบครัว 奶奶奶奶 ย่า 爷爷爷爷 ปู่ 外婆外婆 ยาย 外公外公 ตา ป้าป่ะ ป้าป่ะ พ่อ 妈妈妈妈 แม่ เจียเจีย เจียเจีย พี่สาว เก้อเก๋อ เก้อเก๋อ พี่ชาย เม่ยเหมย เม่ยเหมย น้องสาว ตี้ตี้ ตี้ตี้ น้องชาย วอ วอ ฉัน 跟老师读 อ่านตามคุณครู 家庭 ครอบครัว 爷爷 ปู่ 奶奶 ย่า 外公 ตา 外婆 ยาย ป้าป่ะ พ่อ 妈妈 แม่ 哥哥 พี่ชาย 姐姐 พี่สาว 弟弟 น้องชาย 妹妹 น้องสาว 我 ฉัน 再读一遍 อ่านอีกหนึ่งรอบ 家庭 ครอบครัว 爷爷 ปู่ 奶奶 ย่า 外公 ตา 外婆 ยาย ป้าป่ะ พ่อ 妈妈 แม่ 哥哥 พี่ชาย 姐姐 พี่สาว 弟弟 น้องชาย 妹妹 น้องสาว 我 ฉัน 你家有几口人？你家有几口人？ครอบครัวคุณมีกี่คน？
我家有四口人。我家有四口人。ครอบครัวฉันมีสี่คน 爸爸妈妈妹妹和我。爸爸妈妈妹妹和我。พ่อ แม่ น้องสาว และฉัน。